ทุกคนคิดว่ามันจะมีแค่ marker อย่างเดียวใช่ไหม มันมีอย่างอื่น ก็คือ มันอยู่ไหน อ้าว มันคือ pencil marker สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องเปิ้ลเฟิร์สนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Find the Pencil ซึ่งมี 56 ตัวนะครับ ใช่ไหม56 ตัว 56 ตัวนะ เฮ้ยทำไมมันน้อยจังเลยอ๋อมันโหลด หลายตัว หลายตัวมากเลย ว้าว โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปหากันเลย มันดูว่ามันจะมีดินสอแท่งไหนบ้าง เฮ้ย อย่าร้องไห้ เป็นไร เป็นไรอ่ะ พ่อไม่มาสักทีเหรอ sad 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 แปลว่าร้องไห้นะครับทุกคน เฮ้ย ตรงนี้มันมีทางเข้าอยู่ แสดงว่าต้องมีแบบว่า กุญแจดิ แล้วกุญแจมันไปไหนอ่ะ นี่ เจ้าแซด เห็นไหมว่ามัน เห็นบ้างไหมว่ากุญแจมันอยู่ไหน บนบ้าน บนบ้านมันจะมีเหรอ เอ๊ะ เฮ้ย เหมือนเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ เอ๊ะ ต้องกดปะไม่มีนะ กดแล้วไม่มี มีอะไรตรงนี้ จะมีอะไรไหม นี่มัน สวรรค์ marker จ้า โว้เฮ้ย ที่นี่ใหญ่มากเลยครับทุกคน แล้วเราจะไปเจอหมดไหมเนี่ย มีทางเดียวที่เราจะลงไปได้ก็คือกระโดดลงนี่แหละ ปั๊มโว้ย ตก คว่ำเลยอ่ะผิดบ้าน ไปผิดบ้าน บ้านนู้นใช่ไหม เป็นบ้านหลังสุดท้ายที่เราจะมาดู ว่ามันจะมี pencil ไหม น่ายิ้มเลยนะ ไป ตก เป็นแม่น้ำใต้นี้มีอะไรไหม มันจะมี pencil อยู่ในน้ำด้วยเหรอ มันไม่ละลายเหรอหน้ามันเป็นไม้นะ ไม่ละลาย ทราย เป็นทราย ทราย marker เออไม่ใช่ อุ้ย ไปพูดถึง marker อยู่เรื่อย วันนี้นี่คือดาบแห่งทรงพลัง อันนี้คือโซนนี้ใหญ่มากเลยนะครับทุกคน และปัญหาคือเราจะเจอหมดไปเนี่ย of Hell อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ of Hell มัน Tower คือมันคล้ายๆกับ Tower of Hell แต่นี้ภูเขา of Hell ไม่ใช่อ่ะ ตรงนี้เหรอ ต้องดูรอบๆเอา นี่ไง บันได เพื่อนหาเจอไหม แล้วตัวนี้มันกระโดดยังไงโอ้เจอแล้ว เพื่อนผิดที่แล้ว อ๋อ นี่อยู่นี่ อ้าวเพื่อนตก เพื่อนตก ตก โอ้ยไม่เล่น <laughs> มันมีทางหลายทางมากเลยทุกคน ผมว่าในใต้น้ำมันน่าจะมี นี่เหรอ ใต้น้ำ <laughs> มองไม่เห็น นึกว่ามันพื้นโล่ง อะไรอ่ะ อ๋อเพื่อนเรา เพื่อนแถวๆนี้มีไหม เมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆ แต่ไม่น่าจะมี เอ๊ะ ใครมานอนริมชายหาดเนี่ย สวิก อะไรสักอย่าง อะไรอ่านไม่ออกก็จะพูดว่าอะไรสักอย่าง นั่นอะไรอะ อะไรอะ ใครทำถั่วตกไว้ตรงนี้ ปั๊บ มันมีทางขึ้นไหมอ่ะ อยากขึ้นไปอ่ะ มันขึ้นยังไง เฮ้ย ไม่ถึง อ๋อ นี่มีบันไดอยู่ โอ้โห แล้วเราก็หาตั้งนาน แฮ่นี่เจอแล้ว ครับผมเราจะมีอะไร เฮ้ย ใครมานอนอะไรตรงเนี้ย เห็นนะ ไม่เนียนนะ ไม่เนียน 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 โถ กรอบขาวตัวฟ้าน้ำเงิน โอ้โห สุดยอด แล้วเขาจะให้เราขึ้นมาทำเพื่ออะไร ฮะ ขึ้นมาทำเพื่อ ทำเพื่อ มันวาร์ป โอเค วาร์ปกลับมาที่เดิม เราจะให้สนุก นี่ออกไม่ได้ หมุน 360 องศา ท้องฟ้าสวย ถ้าท้องฟ้าเป็นรูป marker พูดเกี่ยวกับ marker อีกแล้ว แต่ตอนเนี้ย ผมเจอ แล้วเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะ ต้องใช้เครื่องมือเหรอ หรือยังไง โอ้ โอ้ อันนี้ง่ายอ่ะ อันนี้ง่ายนะทุกคน ไม่ยาก พูดคำว่าไม่ยากนี่ก็ ยากจริง เอ๊ะ ฮึบ ฮึบ อุ๊ย เอ้า เอ้า พื้นมันตกอ่ะ เราสามารถกระโดดไกลไปถึงตรงนู้นได้เลยเหรอ ไม่ถึงอ่ะ แล้วตาก็ลายด้วย ตาลายไปหมดแล้วตอนนี้ โอ้เฮ้ย ไม่ทำได้ ทำได้ ทำได้ โอ้ โอ้โห ฮึบ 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 orange แล้วมีอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะ ขึ้นไม่ได้ ด้วย ไม่ถึง มีทางเหรอ มีคนถูกจับตัวไปตรงนู้น ทุกคนเห็นไหม ไป เก็บดีกว่า โหแมปนี้กว้างมากเลยอะ ใครตาย pencil ขาดขึ้น ขาดครึ่งเลย ถ้าเราจะรู้ได้ไงว่าเอาแล้ว โอ้ก็คือเป็นสีฟ้า โอ้ถ้าเป็นสีฟ้า อะไรก็ไม่รู้ ฮะ อันนี้ใช่ pencil เหรอ ยากที่สุดอะ หาไม่เจอ นั่นอะไรอ่ะ มีกระป๋องถั่ว ทำไมมันต้องมีถั่วตลอดเวลาด้วย ไม่ สิ่งนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมมันต้องมี ถั่ว เพื่อ เฮ้ย นั่นมัน ปราสาท ปราสาท นี่มีทางขึ้นอ้าว ทางขึ้นยังมีให้แต่กลับตกอู้ เอ๊ะ ใครเนี่ยนะมีดวงตานะเห็นนะ ประตูอยู่ในนี้ มันติดอยู่ โอ้ดี missing pencil เป็นแบบลายๆอะถ้าเขียนแล้วมันจะเป็นยังไง งงมันเขียนได้ไหม มันแบบเอาจากในจอแล้วก็เอาออกมาเขียน เสียงเหมือนไหมอะเสียงเหมือนเขียนไหม เหมือนอยู่ ทุกคนได้ยินไหมเนี่ย ไม่รู้ทุกคนได้ยินเปล่าผมว่าไม่น่าได้ยินน่ะ ได้ยินไม่ได้ยินก็ช่างเถอะ ปราสาทอะไรอะ ไม่มีทางขึ้น บายไม่ต้องเจอกัน โอเคทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องนางปลื้มฟิวเจอร์และก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกูรูริงเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายโอ้ยน้ำลาย ไม่ใช่ดิ ฟองคุมปากน้ำลายคุมปาก